สวัสดีคนดูทุกคนผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel BingkaiR Channel ที่จะทำให้คุณไปรู้จักกับเกมให้มากขึ้นสำหรับในคลิปนี้ครับ เราจะมาพูดถึงโมเดเนีย ข้อดีข้อเสีย ทีมที่เหมาะสมที่สุดของน้อง และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับโมเดเนียคือหนึ่งในตัวละครที่ผมรอรีวิวมาตั้งแต่เปิดเกมในช่วงแรกๆ สมัยที่มี leak หลุดมาเลยนะครับ โดยตัวละครของน้องนั้นเป็นธาตุไฟ burst สาม สังกัดพีกริม และจากที่ผมดูในหลายๆช่องเนี่ย ใครๆต่างก็อวยแล้วก็พูดถึงครับ ว่าน้องเนี่ยมีความสามารถที่เก่งมาก ซึ่งเสียงส่วนมากเนี่ยค่อนข้างเป็นเอกฉันท์แล้วครับ ดังนั้นผมขอพูดถึงจุดอ่อนกันก่อนเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ อาวุธของน้องเป็นปืนกลหนัก บรรจุกระสุน สามร้อย นัด ซึ่งอัตราการ reload นั้นอยู่ที่ สองจุดสามศูนย์ วินาทีในการโหลด และหลังจากที่โหลดเสร็จแล้วนะครับ กว่าที่จะลั่นกระสุนได้เข้าที่เข้าทางเนี่ย ต้องใช้ระยะเวลาอีกโดยประมาณ สองจุดสามศูนย์ วินาที ดังนั้นแล้วเรื่องของ timing การ reload คงต้องขออนุญาตเหมารวมไปว่าใช้เวลานานถึง ห้า วินาที ส่วนตัวผมมองว่าในจุดนี้นั้นเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของตัวละครตัวนี้เลยครับ และในส่วนที่สองนะครับสำหรับ skill แรกวิวัฒน์ว่องไวที่ไม่สามารถเก็บ stack ได้ครบ ห้า stack ตามที่มันควรจะเป็น เพราะการที่ skill นี้จะเก็บ stack ได้นั้น ต้องโจมตีปกติให้ครบ สองร้อย ครั้ง ถึงจะได้รับ buff Critical Damage เพิ่มขึ้น ซึ่งตัวของ buff จะอยู่เป็นระยะเวลานาน สิบ วินาที สามารถซ้อนทับกันได้ ห้า ครั้ง ขณะเดียวกันที่ความจุของกระสุนก็จะลดลงไปด้วย ก็อย่างที่ผมได้บอกไปละครับ การ reload จะเฉลี่ยอยู่ที่ ห้า วินาที มันแปลว่าน้องไม่สามารถเก็บ stack ได้ครบ ห้า stack อย่างแน่นอนในระหว่างการโจมตีแบบปกติ แต่ทว่าโชคยังดีครับ ที่ skill นี้นั้นออกแบบมาเพื่อใช้ตอนโหมด Full Burst เพราะ skill New World นั้นส่งผลให้ตัวละครของโมเดเนียสามารถใช้กระสุนได้อย่างไม่จำกัดเป็นเวลานานถึง สิบห้า วินาที และเมื่อตัวของ aimbot ยิงทุกอย่างที่อยู่ในขอบเขต ด้วยเหตุนี้ทำให้น้องสามารถเก็บ stack จาก skill วิวัฒน์ว่องไวได้ครบ ห้า stack ได้อย่างง่ายดาย และถ้าหากเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับว่าก่อนหน้านี้ผมได้บอกว่าตัวของกระสุนจะลดปริมาณ magazine ลงไป ซึ่งในตอนที่เข้าสู่ Full Burst magazine ตรงนี้ก็ไม่ได้มีความหมายแล้วครับ เนื่องจากน้องสามารถใช้กระสุนได้อย่างไม่จำกัดตามที่ผมได้บอกไปในข้างต้น และในส่วนของ skill ที่สอง ผมคงไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากมาย เพราะมันก็มีความหมายตรงตัวอยู่แล้ว ตัวของน้องเข้าสู่ Full Burst และลั่นกระสุนออกไปจนครบ สองร้อย นัด damage การโจมตีก็จะเพิ่มอย่างถล่มทลายในทันที ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงเข้าใจกันแล้วนะครับ ว่าเหตุใดช่องสาย Performance อย่างผม ถึงได้ทำการกดน้องโมเดเนีย สาม ดาว โดยที่ไม่ลังเลเลย ซึ่งเอาเข้าจริงสาเหตุที่ผมกดน้อง สาม ดาว ไม่ใช่เพราะความสามารถของน้องเพียงอย่างเดียวครับ ในทางกลับกันผมคำนวณแล้วครับว่าน้องสามารถนำมา combo กับตัวละครหนึ่งตัว จนกลายเป็นตัวที่ โอ พี ขั้นสุดได้จริงๆ ฟังมาถึงตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆลองเดากันดูเล่นๆครับ ว่าตัวละครตัวนี้คือตัวละครอะไร ใบ้กันละกันนะครับว่าเป็นตัวละคร burst สาม และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมขออนุญาตเฉลยเลยก็แล้วกันครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครคิดว่าเป็นตัวละครอย่างสกาเลตเป็นคำตอบที่ผิดครับ แต่มันกลับเป็นตัวที่ทุก ไอ ดี ก็มีกันทั้งนั้น และแถมยังเป็นตัวละครแจกฟรีอีกด้วย ถูกต้องแล้วล่ะครับ คำตอบก็คือ ไพเวตตี้ อย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปครับ burst สาม ของโมเดเนียจะทำให้สามารถยิงกระสุนได้อย่างไม่จำกัด ขณะที่ skill buff ที่หนึ่งของ ไพเวตตี้ สามารถเพิ่ม damage ได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นานเป็นระยะเวลาต่อเนื่องถึง สิบ วินาที ซึ่งอันที่จริงข้อเสียของ skill นี้หลักๆ ก็คือการลด magazine ไปกว่าครึ่ง นับเป็นพุทธคุณล้วนๆ ที่มันไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยกับโมเดเนีย ทำให้สองตัวละครนี้กลายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปซะอย่างนั้น ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะกำลังแย้งว่ายังไงซะ การที่นำโมเดเนียไปคู่กับสกาเลตก็น่าจะทำ damage ได้มากกว่า ซึ่งอันที่จริงคำตอบนี้ก็ทั้งใช่และไม่ใช่ครับ มันขึ้นอยู่กับว่าในด่านนั้นๆ เราต้องการ damage แบบหมู่ หรือแบบเดี่ยวมากกว่ากัน ถ้าคำตอบคือต้องการ damage แบบหมู่มากกว่า ยังไงผมก็ยืนยันให้ใช้โมเดเนียคู่กับไพเวตตี้ แต่ถ้าหากว่าลังเลเลือกไม่ถูกแล้วแล้วก็สามารถเล่นแบบ หนึ่งหนึ่งสาม คือพกไปทั้งสกาเลต โมเดเนีย และไพเวตตี้เลยก็ได้ครับ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะจากความสามารถของโมเดเนียแล้ว ถ้าให้พูดกันตามตรง น้องไปได้กับทุกตัวละครครับ เพราะน้องเก่งด้วยตัวน้องเองอยู่แล้ว และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของโมเดเนีย ซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนอยากจะเสริมหรือให้ข้อมูลอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าหากว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ